การรวมห้องระหว่างนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/1 4/2 5/1 และ 5/2 โดยการฝึกซ้อมของอาจารย์ปริญญาทันทพิพงศ์อาจารย์สุรศักดิ์นรินทร์อาจารย์ทัพทิมทับขวา อาจารย์มนัสพงษ์ภูบานชื่น อาจารย์วิชนุนัยคณมะค่ะ
และนิสิตฝึกประสบการณ์วิชาชีพได้แก่ นายกิติศรีลาศักดิ์ นายเอกชัยกายราช นางสาววรัญญาประพันธ์ และนางสาวการติมาจันปัญญาค่ะ
กำกับการแสดงโดย อาจารย์พิสิทธิ์ยาสิงห์ทอง มาในชื่อชุดการแสดงเฉลิมพระเกียรติว่า รวมใจพัก รักสามัคคี เทิดมหาจักรี King of King ค่ะ
น้องอย่าชนแขนพ่อ น้องชนแขนพ่อนะ ฮะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องปอค่ะ ตั้งแต่หนูจำความได้ คุณพ่อ คุณแม่ และคุณครู มักจะสอนหนูเสมอว่า ให้หนูเป็นเด็กดี และเป็นคนดี เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ รักประเทศชาติ รักพระเจ้าอยู่หัว หนูถามคุณพ่อว่า พระเจ้าอยู่หัวท่านคือใครคะ คุณพ่อตอบหนูว่า ท่านเป็นพระราชา เป็นพ่อของคนไทยทุกคน และท่านก็ทำงานหนักเพื่อคนไทย แต่หนูก็ยังสงสัยอยู่ว่า ทำไม พระราชาท่านต้องทำงานหนักด้วย ในเมื่อพระราชาที่หนูเคยเห็นในหนังสือนิทานจะสวมมงกุฎทองและอยู่ในปราสาททอง
พ่อเลยเขาน้องเห็นแล้วครับพี่ดังอ่ะ
ทำไมพระราชาเดินไปในป่าเขา
ท่านทรงห่วงใยคนที่เขาอยู่ห่างไกล
ทำไมพระราชาถึงมีเหงื่อไหล
ท่านทุ่มเทแรงกายทรงงานมาหลายปี
ทำ
ำไมพระราชาถือแผนที่เอาไว้
ท่านอยากจะทรงเห็นเมืองไทยได้ทุกที่
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องทำแบบนี้
ท่านอยากให้เรามีชีวิตที่เป็นสุข ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมาถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ
น้อง
ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจและกาย
ไปห่างๆ
ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
เพราะอะไรพระราชาถึงต้องเดินลุยน้ำ
ท่านลำบากเพื่อทำให้พวกเราสบาย
ทำไมทุกๆบ้านจึงมีรูปท่านติดไว้
เป็นหลักคอยเตือนใจ ให้เราทำความดี
ทำไมพระราชา ถึงไม่หยุดพัก
ท่านไม่เคยหยุดพักเพราะรักเราหนักหนา
หนูอยากจะเป็นเด็กดีของพระราชา
ต้องตั้งใจศึกษา ขยันและพอเพียง ท่านทรงเหนื่อยทรงทำเพื่อเราเรื่อยมา ถึงเวลาทำให้ท่านสุขใจ ร่วมกันสร้างความดีด้วยใจ และกาย ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา ท่องคำว่าเพียงและพอจากหัวใจ ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา ก้าวตามรอยบาทองค์พระราชา
หนูเข้าใจแล้วล่ะค่ะ ว่าทำไม พระเจ้าอยู่หัวพระราชาของพวกเรา ท่านต้องทำงานหนัก ก็เพื่อให้พวกเราคนไทยทุกคนอยู่กันอย่างร่มเย็นและมีความสุขบนผืนแผ่นดินไทย
ได้ยินเสียงแววเริ่มแผ่วมาแต่ไกลไกล ชุ่มชื่นฤทัย หวานใยจะตายฟังเสียงบรรเลง จากเพลงประสานจากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
และยามเมื่อแสงทองส่อง ฉันคอยมองจ้อง ฟ้าเรืองรังไร ลมโบกโบยมา หนาวใจ รอช้าเพียงไร วันจะมา
เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน
โอ้ในยามนี้เพลินหนักหนา แสงทองนวลผ่องนภาแสงเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินบกตั้งแต่